เฮ้ยโยสวัสดีครับน้องๆก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Catsgaming แล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม All Star Tower Defense X นั่นเองนะครับเพื่อนๆและในวันนี้นะครับก็จะมาสอนนะครับสอน ทำมาโค AFK กันเหมือนเดิมนะครับ ก็หลายๆ คนใน community ของพี่แคทช่วงนี้ก็อยากได้ AFK Story มากนะครับเพราะว่าพี่แคทยังไม่เคยแจกไปเลยเนาะวันนี้พี่แคทก็จะมาแจกแล้วก็สอนวิธีการทำ AFK มาโคของ Story เบื้องต้นนะครับ น้องๆก็จะได้สามารถไป adapt ใน ตัวละครของน้องๆเองได้นะครับผมโอเคประมาณนี้เนาะก็เบื้องต้นนะครับหลังจากที่หลายๆ คนอาจจะไม่ได้ดูคลิปสอน Trial 1แรกๆนะก่อนที่จะทำอะไรน้องๆก็อย่าลืมปรับให้เป็น PC Native นะครับแล้วก็ Setting ตามพี่แคทเนาะsetting ตามพี่แคทก็จะประมาณนี้เลยอย่าพี่แคทเอาให้ดูนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ หลักๆก็ดูที่ Display นะ Display DPI ต้อง 240 นะครับ 1600คูณ900 นะครับ ถ้า Resolution ของน้องๆไม่ถึงพี่แคทก็จะไม่สามารถใช้ไฟล์เดียวกับพี่แคทได้นะ แต่วันนี้พี่แคทก็จะมาสอนเลยเนาะแล้วน้องๆก็ลองเอาไปทำตามเองได้นะครับ แล้วก็โมเดลของพี่แคทใช้เป็น A225G นะครับ โอเคทำไมน้องๆอยากที่จะ AFK Story กันเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ มันเป็นด่านที่เรียกได้ว่าน่าจะฟาร์มเลเวลเร็วที่สุดแล้วนะสำหรับพี่แคทมองเพราะมันใช้เวลาจบประมาณ 3-4 นาทีเท่านั้นนะครับ แล้ววันนี้พี่แคทก็ได้คำร้องมาจากน้องๆใน commu ก็คืออยากให้พา AFK Story 2 โดยใช้แค่นารูโตะเพียงตัวเดียวนะครับ โอเค เพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเราไป Story 2 เลย โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆ ก่อนที่เราจะกด AFK นะครับ เราก็ต้องมาหาเหลี่ยมหรือว่าหามุมของเราเนาะที่จะวางตัวละครให้มันได้นะครับสำหรับพี่แคทก็จะเอามุมนี้เป็นหลักเนาะแล้วก็ ใช้มุม ของ เหลี่ยมของ ทางลายนี่เป็นหลักเนาะเราก็หันให้มันพยายามตรงที่สุดนะครับ แล้วเราก็กด F8 หรือว่าอะไรเพื่อเริ่มเลยได้เลยนะครับ แต่ว่าในที่นี้ก็แนะนำนะให้เราปล่อยแพ้ก่อนนะครับ1ตาเนาะระหว่างที่เราปล่อย AFK แพ้นะครับ เราก็มาดูที่วิธีการ setting กันบ้าง การ setting ก็สิ่งสำคัญก็คือ start end record นะครับน้องๆ ก็คือให้น้องๆเนี่ยตั้งตัวนี้ด้วยว่าจะตั้งเป็นตัวอะไรนะ ก็คือการเริ่มอัดหรือว่าการหยุดการอัดเนาะของพี่แคทก็จะตั้งไว้ที่ F8 แล้วเราก็กด save ไปนะครับ แล้วก็กด save แล้วก็ดึงออกไปแล้วก็รอนะ รอให้แพ้นะ รอให้แพ้เพราะว่าอะไรเราจะได้รู้จุดของการกด replay นะครับ อย่างที่พี่แคทบอกเนาะ เราจะได้รู้จุดของการกด replay นะครับ ถ้าเรารู้จุดอะไรอะไรก็ง่ายนะครับน้องๆ โอเค อย่างที่พี่แคทบอกนะครับ เราก็จะใช้เพียงแค่ตัวละครของนารูโตะนะ แต่พี่แคทก็ไม่ได้เวลมาไม่รู้จะไหวหรือเปล่า ปกติพี่แคทเนี่ย จะฟาร์มแค่ ของ story 1นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรารอให้มันแพ้ก่อนเนาะน่าจะใกล้แล้วแหละ เราก็นะเวลาวางอย่าพยายามวางชิดนะครับน้องๆพี่แคทมองว่าพยายามวางให้มันเป็นเหลี่ยมนะเพื่อที่จะได้ balance damage ได้เนี่ยอย่างนารูโตะมันก็ระยะค่อนข้างเยอะนะพี่แคทจะวางไว้ประมาณนี้1 2 3 4แต่ว่าเราจะเริ่มจากตรงนี้เนาะโอเค เราก็แพ้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะพอแพ้เสร็จให้เรากด F8 นะครับน้องๆเพื่อเริ่มอัดทันทีนะโอเคพอกดเริ่มอัดแบบนี้แล้วเราก็จะมากดที่ double click รัวๆเหมือนเป็นการยืนยันรับของรางวัลนะครับแล้วเราก็ กด replay เลยครับสัก 4-5 รอบเนาะโอเคประมาณนี้ แล้วเราก็ รอกดนะหน่วงไว้สัก 2-3 วิแล้วเราก็กดเริ่มได้เลยนะครับโอเค ทีนี้เราก็รอนะพี่แคทก็จะหน่วงไว้เซตนี้ก่อนนะ ดูจากนี้พี่ก็จะวางไว้ประมาณตรงนี้ก่อน1นะครับ1ตัวแล้วก็ย้ำๆมันหน่อยนะย้ำๆมันหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันหลุดนะเผื่อมันหลุดหรือว่าไม่มีตังอัพเนาะแล้วพี่แคทก็จะมานี่นะ2โอเค แล้วก็ เป็น3ตรงนี้เลยแล้วกันแล้วก็4ตรงนี้ นะ4ตรงนี้โอเคเนาะ แล้วพี่แคทก็จะกดอัปเกรดนะครับ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4แล้วก็กดโค้ดไปแล้วเราก็กด stop record เลยนะครับแล้วก็ตั้งชื่อได้เลย AFK Story 2 นะครับแล้วเราก็เซฟไว้ทีนี้เราก็มาตั้งนะ setting เป็น infinite loop แล้วก็ execute คือ 1 นะครับอันนี้พี่แคทตั้งในคูณ3เนาะก็เป็น 1% ธรรมดาแต่ใครถ้าอยากได้ไฟล์ของพี่แคทเดี๋ยวพี่แคทก็ทิ้ง Discord ให้ก็ถ้าเป็นคูณ2ก็อย่าลืมตั้งเป็น 0.75 นะครับแล้วก็เซฟไว้ได้เลยแล้วก็กดเริ่มไปเลย ทีนี้เราก็จะรอมัน run ไปเรื่อยๆนะครับน้องๆรอมัน run ไปเรื่อยๆนะ อันนี้ก็ดูกันไปเพลินๆไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่านะไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่านะครับตอนนี้ เราก็ดูไปเพลินๆก่อนแล้วกัน ก็อาจจะ รอบแรกอาจจะดูช้าบ้างนะครับน้องๆเพราะว่าเราอัปเกรดช้าเนาะอาจจะหลุดหรือว่าอะไรก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่แคทก็เริ่มอัพแล้วนะเพราะว่าถึงมันแล้ว โอเคก็ประมาณนี้ก็น่าจะเริ่มไม่หลุดแล้วพอเสร็จนี้ก็จะรีกันเป็นรอบแรกนะเป็นสคริปต์รอบแรกแล้วมันก็จะเริ่มรอบ2เลยนะครับเริ่มรอบ2ทันทีเนาะ โอเค มันก็จะ run ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับมันก็จะ run ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ คือถ้าน้องไม่เคยผ่านมันจะมี cutscene นะก็อย่าลืมเล่นให้ชนะสักตาหนึ่งก่อนแล้วกันเนาะ ก่อนที่จะเริ่มทำอะไรนะ อันนี้คือเป็นวิธีการวางมุมที่พี่แคทว่าวาง safe ที่สุดแล้วนะครับเพราะว่ากรณีบางที ตอนจบมันอาจจะปิดบอสไม่ทันนะในกรณีที่นารุโตะน้องเลเวลน้อยเหมือนพี่แคทนะที่พี่แคทมองนะอาจจะปิดบอสไม่ตายนะครับก็ให้วางระยะห่างกันนิดนึงนะครับวางระยะห่างกันนิดนึงนะประมาณนี้นะ wave ที่12แล้วน่าจะใกล้แล้วน่าจะผ่านอยู่หรอก นะ ก็ปล่อยมัน run ไปเรื่อยๆนะ up ปั๊บนะครับน่าจะเต็มแล้วน่าจะเต็มแล้ว น่าจะเต็มแล้ว โอเคอีกรอบหนึ่งไม่รู้ทันหรือเปล่า skip รอบ3 run ต่อนะครับตอนนี้ก็ run ต่อเป็นรอบที่3นะ ก็ปล่อยมัน run ไปนะครับ ปล่อยมัน run ไปเลย wave ที่14น่าจะอัปเกรดรอบสุดท้ายทันพอดีหรือไม่ก็ไม่ทัน เพราะว่าเราอย่าลืมว่าเรา run ทีหลังเรา run เริ่มทีหลังนะครับ คือถ้าใครมีตัวที่โหดกว่านี้สามารถ adapt เป็นทีมอื่นได้นะครับน้องๆแต่ว่าอันนี้น้องๆในกลุ่มเขา request มาว่าขอเป็นนารุโตะได้ไหมนะครับนารุโตะสีดาวได้ไหมก็จัดให้ตามคำขอนะครับ ก็น้องๆใน Discord ก็จะได้ไปใช้กันนะสำหรับใครที่อยากทำหรือว่าอยากโหลดก็อย่าลืมเข้าไปที่ Discord ได้นะก็แปะไว้ที่ description อยู่เนาะโอเคบอสก็มาแล้วนะครับตอนนี้ ก็เริ่มสแปมไปเลยเห็นไหมถ้าเราวางห่างกันนะครับไม่มีทางที่บอสจะหลุดเนาะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับตอนนี้ก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับก็รอนะ รอมัน run นะครับลองเช็คดูว่ากด replay อีกรอบไหม นะครับกด replay อีกรอบไหม โอเคกดนะครับกดรับรางวัลเรียบร้อยนะครับ กด replay เรียบร้อยนะต่อไปก็จะเป็นการวางตัวละครกับกดเริ่มเนาะ ลองดูอีกสักนิดนึงนะ อีกสักนิดนึง โอเคเริ่มเป็นปกตินะครับแสดงว่า ถ้าวางเงินเป็นปกติหรือว่าอะไรเป็นปกติก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ ต้องรอดูนะ โอเควางปกตินะครับ พี่แคทก็ยังย้ำให้หนูว่ากลัวมันหลุดเนาะหรือว่าเงินไม่ทันนะ ในกรณีที่มันช้าเกินนะครับผม โอเค นะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ auto AFK หรือว่า Macro AFK สำหรับด่าน Story 2 โดยใช้เพียงนารูโตะเพียงตัวเดียวนะครับสำหรับใครที่อยากได้ไฟล์นี้ก็อย่าลืมไปโหลดที่ใต้ description เอ้ยขออภัยนะครับ อย่าลืมเข้าไปโหลดที่ไฟล์ Macro Discord ของพี่แคทนะครับ เดี๋ยว Discord ก็จะแปะไว้ที่ใต้ description เนาะสำหรับวันนี้นะครับพี่แคทก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่แคทด้วยนะครับ สวัสดีครับ